เว็บพอร์ตโฟลิโอทำเองได้ง่ายมาก มาดูกัน สวัสดีครับ
ขั้นตอนแรกนะให้เราเนี่ยเตรียมเครื่องมือข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยนะฮะเกี่ยวกับการทำ
Okay.
portfolio นั่นเองนะนี่เบื้องต้นเห็นไหมครับของผมนี่ผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เราเข้าไปที่ Bootstrap Theme Free นั่นเองนะพิมพ์ตรงนี้เนาะแล้วก็เข้าไปที่อันนี้ฮะ Free Bootstrap เนาะที่ชื่อว่า startbootstrap.com นั่นเองเข้าตามไปเลยปึ๊บฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับกดที่ Freelancer ฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้เอาไว้ในใต้คลิปวิดีโอนั่นเองนะครับยังไงก็หากใครเข้ามาถูกเนาะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้นั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับให้กดฟรีดาวน์โหลดไปเลยครับผมเนี่ยฮะเราก็จะได้มาแล้วเนาะหลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยทำการแตกไฟล์นั่นเองนะ ผมจะเอาไว้ในไดรฟ์ D นะครับนี่ฮะผมเอาไฟล์ไว้ในไดรฟ์ D นะครับแล้วก็ แตกไฟล์มาไฟล์หนึ่งครับ ชื่อว่า Portfolio แล้วกันนะครับหรือทุกท่านอาจจะไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก็ได้เนาะ ผมไว้ในนี้ครับเนาะลากมาไว้นะเมื่อกี้มันอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เราก็กด cut มันไปเนาะหรือว่า Ctrl X ลากมาไว้ในแล้วมาวางในที่ที่เราต้องการให้มันอยู่นั่นเองนะ กด Ctrl V นะครับมันก็จะมาวางตรงนี้เลยแล้วหลังจากนั้นครับกดไปที่ extract here ฮะเรียบร้อยครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปครับแล้วก็ไปดูที่ไฟล์ index.html ครับกดดับเบิลคลิก2ครั้งครับเข้ามาแล้วนี่ฮะนี่ไงครับผมโอ้โหปิดไปเลยฮะของเก่านี่ปิดไปให้หมดเลยโอเค นี่ครับเดี๋ยวเราจะแปลงข้อมูลตรงนี้เป็นของเรานั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นธีมฟรีนะครับที่เขาทำขึ้นมานะครับของเว็บ Start Bootstrap นะครับหลังจากเราได้หน้าตาอย่างนี้มาแล้วเนาะแล้วหลังจากนั้นครับเราจะต้องทำการแก้ไขข้อมูลบางคนก็อาจจะใช้ Notepad นะครับเป็นตัวแก้ไขแต่ว่าจะแนะนำตัวเป็น Sublime นั่นเองนะเข้าไปตรงนี้เลยนะอันแรกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ด้านล่างด้วยนะครับใครต้องการนะ32นะครับก็อันบนเนาะถ้าใคร64บิตก็อันล่างครับโหลดเป็น64แล้วกันอีกฮะมาแล้วฮะตัวโหลดนิดนึงโอเคมันเบาครับโหลดแป๊บเดียวแล้วหลังจากนั้นก็กดได้เลยนะฮะกดคลิกซ้ายได้เลยครับก็กด yes ครับผมนะก็เน็กๆไปเรื่อยๆนะครับนะพอตอนนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะผมก็อนุญาตไม่ติดตั้งให้ดูแล้วกันนะฮะมันง่ายมากก็คือมันกด next ไปเรื่อยๆครับแป๊บเดียวมันก็จบเนาะแล้วหลังจากนั้นครับเราออกจากนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขอก๊อปไปวางนิดนึงโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกท่านนะฮะถ้าใครต้องการโหลดตามผมเนาะปิดไปครับแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เรามาตรงข้างล่างครับนะฮะที่ปุ่ม search นะครับพิมพ์ว่า Sublime ครับกดคลิกได้เลยนะฮะขึ้นมาแล้วถ้าไม่มีปุ่ม search ด้านล่างนี้ทำยังไงให้กดปุ่ม Windows ครับหนึ่งครั้งครับปุ่ม Windows ที่มันเป็นปุ่ม Windows อะครับ <laughs> นี่ฮะหนึ่งครั้งครับแล้วก็พิมพ์เลยฮะ Sublime SUB ก็ได้เลยเนาะนี่เป็นของ Windows 10 เนาะขึ้นมาปุ๊บมันก็จะไม่มีอะไรอย่างนี้เหมือนกันเนาะแล้วไปที่ไฟล์ครับผม Open Folder ครับแล้วก็ไปเลือกนะฮะเลือกที่เราเก็บเอาไว้เนาะหรือว่าที่เราเก็บ index.html ที่เราทำพอร์ตเมื่อกี้ครับเนี่ยมาเลือกตรงนี้เนาะก็เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็กด select ปึ๊บได้เลยโอเคนี่ครับมาเรียบร้อยนี่ครับโค้ดมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ เข้าเลือกโฟลเดอร์ตามนี้นะครับเพื่อว่ามันจะได้ขึ้นโปรเจกต์มาให้เราแก้ไขนั่นเองเมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราเห็นว่าเป็นฟรีแลนเซอร์ไม่เอาครับผมนะว่า Portfolio ครับตรงบรรทัดที่ 8 เนาะ Portfolio ครับ เปลี่ยนเป็น Portfolio เปลี่ยนยังไงครับเนี่ย นี่ไงนี่ไงจบมาจากเมืองนอกก่อนจะเขียนไม่ได้ เมืองนอกนอกเมืองหรือเปล่า โอเคพอหัวร้อนอะไรเนี่ยอ่ะ Portfolio RidShare แล้วกันนะครับโอเคแล้วก็save save ครับ เราแก้ตรงนี้มีอะไรเปลี่ยน เดี๋ยวไปดูครับ ไปดูไปดูไปดู เดี๋ยวผมแบ่งเป็นครึ่งหน้าจอละกันทั้งนั้นทำยังไงวะเนี่ยนี่เอาหน้าจอนี้แล้วกัน ผมพอดีว่าผมอัดสองหน้าจอ ผมใช้สองหน้าจอ โอเค ผมแบ่งครึ่งไอของ Windows 10 มันทำได้นะ แต่ของเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่าเอนี่นะครับทุกท่านผมปิดอันนี้ไปแล้วกัน โอเค นี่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 จะเห็นว่าตรงไหนเปลี่ยน มันยังไม่เปลี่ยนเพราะอะไรครับ ยังไม่ได้refresh ครับแค่ครั้งหนึ่งก็ต้อง refresh เนาะปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะเปลี่ยนแล้วนะฮะตรงนี้มีการเปลี่ยนเห็นไหมฮะนี่บรรทัดที่ 8 ตรงนี้เนาะเมื่อกี้ตรงนี้เปลี่ยนครับตรงนี้ title ถ้าเราจะใส่รูปล่ะทำไง ใส่รูปตรงนี้ทำไงทำได้นะ รูปเราก็ต้องหารูปมาก่อน เมื่อกี้รูปอยู่ในไหนที่ผม เอารูปนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวจริงๆมันควรจะเป็น 16คูณ16 หรือ 32คูณ32 นะเพราะมันเป็นรูปไอคอนของเว็บอะครับมันเล็กๆนะว่าผมเอารูปนี้แล้วกันนะฮะเรามีรูปอะไรก็ตามเนาะเราก็ก๊อปรูปไปเลยครับนะอันนี้ผมเตรียมมาแล้วเนาะผมจะเอาไว้ใน เข้าไปที่โปรเจกต์เรานะครับ แล้วก็ไปที่ Asset แล้วก็ไปที่ Image ครับ แล้วก็กด Ctrl V ได้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะเอารูปนี้เปลี่ยนเป็นรูปไอคอนเว็บละกันนะฮะ ก็ก๊อปชื่อมาเลยครับ จะกดตรงคลิกขวาแล้วก็ rename ก็ได้ครับ หรือว่ากด Alternate คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง และอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือ 2 ครั้งอันนี้ แล้วเราก็ Ctrl A ก๊อปมาเลยเรียบร้อยโอเค แล้วเราก็เอามาหน้าตาเว็บเหมือนเดิมครับ ตรงนี้เปลี่ยนเลย ตรงนี้มันต้องอ้างอิงให้ถูกต้องด้วยเนาะว่านี่เห็นไหม image นี่ไหมรูปเราอยู่ตรงนี้ใน asset ใช่ไหมฮะ นี่ asset image แล้วก็ favicon แต่เราไม่เอา เราจะเอารูปเรา นี่ในกินอะไรดี .png อาจจะเอาอันนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเอา share logo เอา share logo ดีกว่า share logo ขีดโลโก้เราต้องพิมพ์ให้ถูกด้วยเนาะแต่ตรงนี้เปลี่ยนครับ เพราะว่าของเราเป็น PNG เราก็เปลี่ยนเป็น PNG โอเค save กด Ctrl S ครับ save save ไว้นี่ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องเสียใจอะไรนะครับ เพราะว่าโปรแกรมมันมีทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรี ถ้าฟรีมันก็จะขึ้นนี้มาแจ้งเตือนครับ แต่ถ้าไม่ฟรีมันก็จะไม่ขึ้นนะ ถ้าใครอยากสนับสนุนก็สามารถซื้อได้นะครับที่ purchase ตรงนี้เนาะ กด X ออกไปฮะถ้าหากว่ายังตอนนี้ยังขอลองก่อนก็กด X ออกไปครับ save ครับแล้วก็ refresh อีกรอบนะฮะ นี่เปลี่ยนแล้วเห็นไหมฮะโลโก้ RidShare เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วครับนี่ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเป็นรูปของเพื่อนๆก็จะขึ้นตรงนี้นั่นเองก็ประมาณนี้นะฮะถ้าสมมุติว่ามันเป็นหน้าจอเล็กๆ มันก็จะเป็นรองรับมือถือเราก็กด Ctrl นะครับ แล้วก็ กิ้งเลื่อนลงฮะเพื่อให้มันเป็นหน้าจอเว็บกันนะฮะจะได้เห็นเต็มหน้าจอโอเคเอาไปนะครับผมอ่ะตรงนี้ใช่ไหมฮะ start bootstrap นะครับผมนะขั้นตอนแรกเวลาเราแก้ไขนะเวลาเราหาไม่เจอนะครับเอ้ย เราก็เอาง่ายๆก็ได้ครับอ่ะเอาคำนี้มันคำเดียวกันแล้วก็ copy มาฮะ copy แล้วไปที่โปรเจกต์ครับอ่ะแล้วก็กด Ctrl F ครับก็กดวางไหมครับนี่ฮะเจอแล้วเห็นไหมฮะเจอบรรทัดที่ 23 นี่ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับนะเราเปลี่ยนเป็น RidShare นี่แล้วแต่เพื่อนๆนะจะเปลี่ยนเป็นชื่อเพื่อนๆก็ได้นะครับผมเปลี่ยนเป็น RidShare มันมี 2 ที่ใช่ไหมเราต้องการเปลี่ยน 2 ที่เลยเนาะตรงนี้นะก็เลื่อนลงมาอีกครับเอาเมาส์เนี่ยคลิกตรงที่ start bootstrap เมื่อกี้นะฮะก็กด นี่ครับมาแล้วเปลี่ยนเป็น RidShare ครับผมหลังจากนั้นกดไป refresh อีกครั้งนึงครับที่เว็บนี่เปลี่ยนแล้วฮะไหมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรูปตรงนี้ต่อนะฮะเนี่ยผมเขียนสคริปต์มาแล้วนะ <laughs> ว่าจะอะไรอย่างไงเนาะนี่ RidShare RidShare โลโก้อ่ะเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโลโก้ตรงนี้เนาะโอเคไหมทำการบ้านดีไหมคนนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เห็นไหมทำการบ้านมาก่อนก่อนจะสอน โคตรดีเลยนะเก่งไหม โอเคเอาเมื่อกี้ไปไหนแล้วเนี่ยโอเคตรงนี้ใช่ไหมตรงบรรทัดที่41ครับบรรทัดที่41เนาะเราจะเอาโลโก้ของเราเข้าแทนครับเราต้องลบตรงนี้ฮะวิธีซูมเข้าซูมออกก็คือกด Ctrl เหมือนเดิมครับแล้วก็กดลูกกลิ้งเมาส์นะแล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งออกได้ครับถ้าเราต้องการตัวใหญ่ๆได้นะซูมเข้าซูมออกได้เอ๊ะแล้วแต่เอาที่สบายใจมาหรือแชร์โลโก้ .png ต้องใส่นามสกุลให้มันด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ไม่ขึ้นมาอันนี้ก็ลบไป save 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 ปุ๊บแน่มาแล้วโอ้โหอย่างแจ๋วอ่ะอย่างเด็ดอ่ะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าจะทำให้มันวนๆเหมือนเมื่อกี้ทำได้เนาะค่อยมาบอก EP 2แล้วกันนะ EP นี้ก็เอาคร่าวๆโอเคต่อไปเป็นตรงนี้ฮะผมเตรียมสคริปต์มาแล้วนี่เห็นไหมนี่ฮะรูปหล่อนิสัยรวยขับเบนซ์สายเปย์ด้วยเป็นไงเด็ดจัดอ่ะเลื่อนลงมาบรรทัดที่51ครับตรงนี้ฮะนี่ลบไปเลยชุบนี่ใส่ครับแล้วก็ F5 ก็ได้ครับหรือว่ากด refresh ตรงนี้นี่ฮะเปลี่ยนอะไรฮะรูปหล่อนิสัยรวยขับเบนซ์สายเปย์ทักมาด่วนครับผมทักมาด่วนนี่ได้เลยคนนี้รีบแชร์โอเคต่อไปตรง portfolio นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับตรงบรรทัดที่58ครับเหมือนเดิมนะครับถ้าสมมติว่าใครหาไม่เจอก็ copy นะครับแล้วไป Ctrl F ครับแล้วก็ไป Ctrl V วางครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เนาะแล้วก็กด Enter ใช่ไหมก็จะขึ้นหาให้ว่าคำไหนนะฮะแต่ว่าถ้าเราอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ฮะเราเห็นแล้วครับบรรทัดที่58ครับตรงนี้เราลบไหมไม่ต้องลบสิถูกไหมเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนรูปด้านล่างนั่นเองนะแค่ทำให้เราเนี่ยหาเจอว่ามันอยู่ในส่วนไหนนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเราต้องการเอารูปนี้ออกเราจะใส่บนรูปนี้ครับผมจะใส่รูปนี้รูปนี้ของผมนี่รูปนี้ฮะโปรเจกต์ผมกินอะไรดี by RidShare นะไม่แน่ใจว่าใครเล่นหรือยังเป็นโปรแกรมสุ่มอาหารเนาะอยู่ไหนก็ขายได้ครับถ้าหากว่าเราทำดี เฉียบโอเคนี่ตรงนี้ฮะบรรทัดที่73ครับเราเปลี่ยนเป็นชื่อผลงานของเรานั่นเองนะเพื่อนๆมีกี่พันผลงานก็ใส่ได้นะเพราะว่ามันก็จะทำให้เราดูมีประสบการณ์หรือความเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองผมก็มีก็เกือบหมื่นโปรเจกต์ได้อะครับแต่ว่านะไม่ได้เอามาเดี๋ยวกลัวว่าเพื่อนๆเสียเวลารอในการใส่ portfolio นั่นเองเอานี่ฮะถ้าเราใส่ขาดมันผิดนะเราจะเป็นอย่างนี้ครับ อ๋อเราไม่ได้ใส่ portfolio ด้านนี้ด้วยครับแต่ของเราอ่ะอยู่ด้านนอกเราไม่ใส่เข้าไปฮะลบลบลบทิ้ง แล้วก็กด S ครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งปุ๊บนี่เป็นยังไงฮะเห็นไหมมันไม่เต็มก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ EP 2เนาะแล้วก็กดคลิกหนึ่งครั้งฮะชุบโอ้โหมันไม่ใช่โปรเจกต์เราครับเราต้องการเปลี่ยนให้หมดเลยตรงนี้เปลี่ยนรูปก็เปลี่ยนอันนี้ก็เปลี่ยน ดูตรงนี้ฮะวิธีง่ายๆเช่นเคยครับก็ Ctrl C มา Ctrl V ที่โปรเจกต์ปุ๊บหาครับนี่อยู่นี่ใช่ไหมฮะก็ใส่กินอะไรดีเดี๋ยวผมมีสคริปต์นี้นะกินอะไรดีนี่เดี๋ยวผมเอาสคริปต์ผมมาใส่นี่ผมเขียนไว้แล้วทำไว้หมดแล้วเตรียมมาขนาดนี้ไม่กดไลค์กดแชร์ได้ไงเป็นไปได้ไง โอเคนี่เตรียมมาหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเอาไว้จอนึงแล้วกัน refresh อีกทีนึงก่อนครับปุ๊บมาดูคลิกตรงนี้ใหม่ฮะครับนี่ฮะกินอะไรดีโปรเจกต์พันล้านแต่ทำแจกฟรี ไม่รู้ว่าเข้าไปเล่นกันขายขนาดนี้ไม่เล่นก็ตลกแหละเปลี่ยนรูปรูปนี้เราไม่เอานี่เลื่อนลงมาข้างล่างใช่ไหมตรงนี้เราเห็นว่าเป็นกินอะไรดีหัวข้อมาแล้วตรงนี้รูปครับในบรรทัดที่263นะฮะเราลบ portfolio ออกไปก่อนเนี่ยผักปุ๊บแล้วเราใส่ดีไปครับกินอะไรดีนะฮะพิมพ์เลยก็ได้หรือว่าใครอยากจะแบบว่าเอ้ยขี้เกียจพิมพ์ก็คลิกขวาได้ครับไปที่ rename ครับแล้วก็นี่ฮะมันขึ้นมาแล้วก็กด Ctrl C ครับ copy ไปแล้วพามาไว้ตรงนี้ครับนี่ Ctrl V ไปเรียบร้อยแล้วก็ลบอันนี้ไปก็ได้ เรียบร้อยอ่ะแต่เรายังไม่ refresh ก่อนยังไม่ refresh ก่อนเดี๋ยวมันไม่ตื่นตันใจแล้วก็ใส่คำอธิบายโปรเจกต์ไปนิดนึงฮะเราเก่งเราใช้วิชาแบบระดับมือโปรระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยก็โมโมไปฮะนะใครอยากได้งานนะ นี่ของผมนะของผมก็เขียนไปฮะนี่ ชุบ นี่ไงเห็นแล้วอึ้งอะดินี่อ่ะอันนี้ใส่อย่างนี้เลยนี่ผมใส่มาอย่างนี้เดี๋ยวไป refresh ครับไปที่หน้าเว็บคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนี่ฮะเป็นไหมเป็นไงเป็นไงนี่ฮะปุ๊บมาแล้วตรงนี้มันไม่สวยครับเราต้องการให้มันลงมาแล้วก็มาดูที่โปรเจกต์ครับใส่แท็ก BR ครับเพื่อให้มันขึ้นบรรทัดใหม่แท็ก BR คือขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเองนะ refresh ใหม่อีกรอบนะฮะที่ซ้ายใหม่นี่ฮะเป็นไงขึ้นแล้วครับบรรทัดใหม่เป็นไงครับ อย่างสุดยอดใครไม่รู้จักเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูฮะ copy ไปว่า นี่ฮะโอ้โหทุกท่านไปเล่นได้เนาะโอเคพอละขายเยอะไม่ได้เดี๋ยวไม่มีใครเล่น โอเคก็ประมาณนี้นะทุกท่านก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาทำให้อีก EP นึงแล้วกัน EP 2นะฮะแต่ EP นี้ขอแบบสั้นๆอ่ะส่วนต่อมาครับเป็น about ครับเหมือนเดิมครับกด Ctrl C มา Ctrl V มา Ctrl F ที่ Sublime แล้วก็ Ctrl V ครับนี่เราหาโอ้โหหากันเหนื่อยเลยอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาเอานี้ดีกว่าครับ เพราะคำว่า about มันเยอะเกินอันนี้ครับ Ctrl C ตรงนี้เนาะมา Ctrl F แล้วหาครับนี่ฮะบรรทัดที่137ครับตรงนี้ผมก็เตรียมมาอีกแล้วฮะนี่ทุกท่านเตรียมมาอีกแล้วนี่เห็นไหมฮะโอ้โห อะไรกันขนาดนี้อ่ะยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีก เดี๋ยวเลยก็วางเลยฮะบรรทัดที่137เนาะลบไปเลยลบไปเลยฮะก็วางไปเลยครับผมบรรทัดนี้142นี่คือมันอยู่อีกฝั่งนะฝั่งขวานะอันนี้เราเป็นฝั่งซ้ายนะ copy เราก็ save แล้วก็ refresh ครับนี่ครับแต่ไม่เอาอ่ะอยากให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ก็ทำยังไงครับเหมือนเดิมครับเมื่อกี้เนาะ BR ครับแท็ก BR ครับพิมพ์แท็ก BR ฮะหรือเราจะ copy สักอันนึงก็ได้ครับ copy วางไว้ด้านหลังเรียบร้อยครับ refresh หนึ่งครั้งครับผมชุบเป็นไงครับสวยงามแล้วครับผมสวยงามพระราม8พระราม9พระราม10แล้วแต่นะพระราม100ก็ได้นะถ้ามีนะไม่รู้เหมือนกัน แต่ชื่อนี้ชื่อนี้นี่นั่นแล้วแต่เราอธิบายกันไปเลยนะว่าเราเก่งขนาดไหนนี่ฮะเป็นมือระดับโลกแล้วโทรมาจ้างงานเราก็ไม่เอาบอกว่าเรารักเมืองไทยอยู่เมืองเนี่ยนะฉันเก่งที่สุดในสายงานนี้ยังไม่จ้างงานอีกเดี๋ยว ต่อไปแก้ข้อมูลในฝั่งขวานั่นเองนะครับเราก็ลบตรงนี้ครับในบรรทัดที่142ครับลบไปครับผมแล้วก็ Ctrl V ครับชึบนี่ฮะแล้วเราก็ save เหมือนเดิมครับ refresh ครับปุ๊บเป็นไงนี่นะฮะเราบอกว่าเอ้ยตรงนี้อยากขึ้นบรรทัดใหม่ดีกว่าเหมือนเดิมครับผมนะเหมือนเดิมครับ tag BR ครับปุ๊บ save ครับ refresh นี่ฮะใส่ขีดให้มันนิดนึงครับเพื่อให้มันดูดีมีนามสกุลนิดนึงนี่ฮะเรียบร้อยเป็นไง ฉันมีประสบการณ์ทำงานมากกว่า10 ปีในด้านโปรแกรมทำโปรเจกต์มาแล้วไม่ถ้วนนับเท่าที่ถ้านับเท่าที่นึกได้ก็ประมาณ10,000เกือบหมื่นโปรเจกต์เองอะครับผมนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้เอาโอเคตามสคริปต์ก็ <laughs> อาจจะลบตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครมีเรซูเม่ที่เป็น PDF นะครับนะเปลี่ยนจากคำว่าฟรีเป็นเรซูเม่ดาวน์โหลดแล้วกันนะฮะเผื่อใครมีเรซูเม่เนาะ ชิปเนี่ยเรซูเม่ดาวน์โหลดแต่ว่าลิงก์ PDF เดี๋ยวใส่ให้ดูอีกทีใน EP 2แล้วกันส่วนต่อมาในส่วนของ contact me เนี่ยนะฮะเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงครับมันก็อยู่ใกล้กันแล้วเนาะในบรรทัดที่ 158 ตรงนี้เห็นแล้วเนาะแต่ตรงนี้มันจะงงนิดนึงตรงนี้ให้เราไปแก้ตรงไหนครับให้เราใส่ด้านหลังตรงบรรทัดที่ 173 ครับตรงนี้ครับหลังคำว่า input ตรงนี้แล้วนะให้ใส่ว่า value ครับแล้วเขียนว่าแล้วก็เอาสคริปต์ที่เต็มมาครับเมื่อกี้นะวางไปเลยครับแล้วแต่เราจะพิมพ์ว่าไปแล้วก็กดเซฟหนึ่งครั้งครับไปดูครับฟุบเป็นไงครับผมบอกอีกครั้งชื่อริชจ้ะดูลงมาข้างล่างครับในบรรทัดที่ 179 ครับนะ value เหมือนเดิมครับแต่ว่า value ครับแต่ก็นี่ฮะเท่ากับแล้วก็อะไร double quote นั่นเองนะแล้วก็ใส่ Gmail ของเรานั่นเองนะเพื่อให้เขาเนี่ยติดต่อเราครับในส่วนนี้เป็นของอีเมลนะแล้วก็ใส่ Gmail ไปครับก็ refresh ครับมาเลยครับนี่หรือว่าเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้ครับนะจะใส่ว่าชื่อก็ได้เนาะก็เซฟนะแล้วตรงนี้บอกว่าใส่มันเป็นอีเมลจ้ะอะไรเงี้ยนะแล้วแต่เราละกันนะฮะแล้วก็นี่ฮะเป็นไงประมาณนี้นะตรงนี้ phone เบอร์โทรใส่เหมือนเดิมครับ value ฮะปุ๊บครับแล้วก็เบอร์โทรเวลาคิดถึงแล้วกันนะเวลาคิดถึง อันนี้แล้วแต่เรานะครับ <laughs> อย่าตามผมทุกอย่างนะ แล้วแต่เรานะฮะเดี๋ยวเราแก้หมดเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยว refresh หนึ่งครั้งก่อนปุ๊บนี่ฮะเวลาคิดถึงนี่ แล้วก็ตรงนี้ฮะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ใส่ value ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ในระหว่าง text area ตรงนี้นะฮะเราก็ใส่ในระหว่างกลางมันเนาะเตรียมมาแล้วก็ใส่อย่างนี้เลยฮะฟุบฮะเอาเซฟครับ refresh ชุบเข้ามาอ่านแล้วยังไม่จ้างเราจะเสียใจที่หลังนะจ๊ะบอกแล้วฝีมือต้องดบแบบนี้หันเยอะแยะจริงๆลิ้นเป็นอะไรเนี่ย เลื่อนลงมาข้างล่างครับในบรรทัดที่ 200 ครับผมนะกดลบทิ้งไปเลยโอเคกดเซฟครับ เป็นไงฮะเรียบร้อยเป็นของเราแล้วนะอันนี้เราจะพิมพ์ยาวก็ได้นะเป็น100บรรทัดก็ได้นะแล้วแต่เราเลยส่วนลงมาด้านล่างนะครับในส่วนของ footer นะ location นะครับเหมือนเดิมนะฮะ Ctrl C ครับ Ctrl V แล้วเราเลื่อนลงมาก็ได้เนาะในบรรทัดที่ 210 นั่นเองนะครับผมก็เตรียมมาอีกแล้วเช่นกันนั่นเองนะนี่เอามาวางต่อลบไปเลยตั้งแต่บรรทัดที่ 244 ถึง 216 นี่ลบทิ้งไปเลยครับก็วางได้เลยก็ refresh ครั้งครับปุ๊บนี่ฮะแต่ผมว่ามันไม่สวยมันอยากขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้ก็ใส่ tag br เหมือนเดิมครับ เซฟครับทุบเอ๊ะเป็นไงพร้อมบวกได้ทุกที่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังเซเว่นปิดคอมาเลย ส่วนต่อไปครับเป็น around the web นะฮะเราจะเปลี่ยนนะตรงนี้ฮะในบรรทัดที่ 219 นะฮะไม่เอาครับ follow me แล้วกันนะฮะ ตรงนี้ในบรรทัดที่ 220 นะฮะให้เราใส่ลิงก์เพจของเรานะครับเดี๋ยวผมใช้ติดตามทางเพจแล้วกันนี่ครับพอเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับเราก็เอาลิงก์มาใส่เนาะหรือบางคนเนี่ยต้องการให้ติดตามทางเฟซส่วนตัวก็ได้นะครับแล้วแต่เอาลิงก์นี้มาใส่ครับแล้วก็กดไปแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับบรรทัดที่ 120 นะครับ ตรงที่ h left เนี่ยฮะตรงนี้ใส่ไปเลยครับ Ctrl V แล้ว save ครับ แล้วก็ reload อีกครั้งหนึงฮะนี่ฮะพอเรากดไปปุ๊บนะฮะเปลี่ยนเป็นเลยไหมครับ ยังเด็กโอเค แล้วก็กดกลับมาไอ้นี้เดี๋ยวค่อยมาบอก EP 2 แล้วกัน เรียบร้อยส่วนต่อไปครับเป็น about freelancer นะฮะอันนี้คือเกี่ยวกับตัวเรานั่นเองนะเกี่ยวกับตัวเราใช่ไหมเราจะบอกอะไรสั้นๆทิ้งท้ายนะกันนะครับเราต้องทำยังไงก็ได้เนาะให้เขาเห็นปุ๊บเอ้ยต้องจ้างเหรอคนนี้อะไรเงี้ยนะฮะนี่งั้นเนี่ยจะให้เขาดูทำไม portfolio ถูกไหมฮะนี่ฮะรีบโทรจองคิวก่อนนะเพราะงานล้นมือคิวยาวมากเนี่ยประมาณนี้นะ <laughs> ต้องเข้าข้างตัวเองไปก่อนนะ portfolio เนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างครับในบรรทัดที่ 237 ครับผมนะ copyright right ใช่ไหมเออนั่นแหละเปลี่ยนตรงนี้ครับเป็นชื่อเว็บเรานั่นเองนะฮะตรงนี้เป็นชื่อ portfolio เราบอกว่า share กันนี่เป็น 2021 ครับผมแค่นี้ก็เดี๋ยว refresh ทีนึงครับปุ๊บเป็นไงฮะโอ้โหแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ถ้าเรากด control แล้วก็เอาลูกกลิ้งเลื่อนขึ้นครับปุ๊บนี่มันรองรับมือถือด้วยไหมฮะโอ้โหสวยงามมากครับทุกท่านธีมฟรีแล้วก็สวยงามอีกด้วยแค่นี้ขึ้นลงได้ด้วยโอ้เป็นไงเด็ด เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาเป็นหน้าเว็บปกติโอเค ตรงนี้ปุ๊บนี่เด้งเลยนี่เป็นไงเด้งลงแล้วนี่เป็นไงฮะโอ้โหโอเคครับประมาณนี้นะฮะผมคิดว่าจะมีประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะ ครับชอบคลิปนี้ก็ตามเดิมครับถ้าอยากให้มี
Thank you very much.
EP 2 นะกดไลค์เยอะๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันบอกว่าต่อ EP 2 หน่อยละกันนะฮะเดี๋ยวจะมาทำให้นะครับจะมาแก้ข้อมูลทุกอย่างนะฮะให้มันสวยงามกว่านี้เปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแล้วกดกระดิ่งติ๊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 งให้ด้วยนะอีกนะครับแล้ววันนี้มาเลยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมจุ๊บป๊อกหลังจากที่ว่าเราทำเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถนำ portfolio ของเราเนี่ยครับขึ้นให้มันออนไลน์อยู่บนเว็บไซต์แล้วก็พิมพ์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เข้ามาที่ portfolio ของเราได้เลยนะทำได้นะครับก็ฝากติดตาม EP ต่อไปแล้วกันบ๊ายบาย
Okay.
Oh no!